หลายคนในที่นี้กินอาหารเสริมเพื่อเหตุผลเหตุผลนี้ป่ะฮะเพื่อให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้นเกือบครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยากจะให้สารอาหารมันครบนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเสริมพลังงาน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ยี่สิบเจ็ดนะเมืองนอกเขาทันสมัยนะกินเพื่อภูมิคุ้มกันบ้านเราไม่ค่อยกินเพื่อภูมิคุ้มกันนะครับกระดูก ยี่สิบห้า หัวใจ ยี่สิบห้า บ้านเราเหรอครับอันดับหนึ่งอาจจะใช่ อันดับสองอาจจะลดน้ำหนัก เพราะอาหารเสริมลดน้ำหนักขายดี อันดับสามผิวครับ ให้เดานะครับคิดว่าอาหารเสริมผิว ผิวขาว ผิววิ่งไป บ้านเราจะอย่างเงี้ยผอม ขาว ผิวใส สามสี่เรื่องขายดี อยากเปลี่ยนครับ อยากเปลี่ยนคอนเซปต์ของบ้านเรา ตัวเองไม่เคยกินอาหารเสริมเพื่อจุดประสงค์เหล่านี้เลยนะครับ จุดประสงค์ของการกินอาหารเสริมของตัวเองก็คืออันแรกเลย overall มันจะกินอาหารเสริมหลายตัว แล้วผิวดีขึ้นเองครับเหตุผลคือเซลล์ของผิวก็เท่ากับเซลล์ภายในร่างกายทั้งหมด การที่คุณกินอาหารเสริมโฟกัสอันเดียว คำถามคือไอ้อันเดียวตรงนี้มันผิวเราใช้แค่นี้จริงๆหรอ จริงๆแล้วมันใช้เยอะกว่านั้น เข้าใจความหมายไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นการกินอาหารเสริมโดยองค์รวมผิวจะได้เองด้วยโดยปริยาย เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คนเราจะมีความเชื่อแบบอย่างนี้ ไม่ผิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่กินอาหารเสริมเนี่ยกินผิดกินถูกนะครับ กินแบบมั่วๆซั่วๆไปนะครับ ก็คือกินเป็นตัวตัวๆนะครับ กินเป็นตัวตัวๆไม่ได้มองเป็นภาพรวมนะ กินเพื่อรักษาโรค ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นโรคแล้วจะกิน จะเอาโรคขึ้นมาเป็นหลักเนาะ เพราะมันเป็นตัวนำในการขายได้นะครับ กินเพื่อ well-being หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าเฮ้ยได้ผลต้องการผลอะไรบางสิ่งบางอย่าง กินตัวนี้แล้วอึมกินตัวนั้นแล้วอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้นะครับนะแล้วก็อยากจะลองอ่ะยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับนะแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าการใช้ยานะสิบห้า เดี๋ยวนี้น่าจะเยอะขึ้นครับ